สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ วันนี้อัดคลิปรัวๆกันไปเลยห่างหายไป สาม วัน คิดถึงอาจารย์หรือเปล่าคะ <laughs> อาจารย์ไม่สบาย น่าจะเป็นรองโควิด ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงในช่วงนี้โดนโดนฝนนิดๆหน่อยๆก็เป็นหวัดแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้หน้าฝนนะจ๊ะอ่ะเรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ มากันที่ราศีกันย์ค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ แบบไทยก็ได้แบบตะวันตกก็ได้ เอาที่คุณสบายใจดูแล้วมันตรงก็ดูไป ดูแล้วไม่ตรงก็ดูไป <laughs> อันนะจ๊ะโอเคไหม เรามาดูกันซิว่าในเดือน สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้การงานการเงินความรักโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร แต่ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตแล้วกัน อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้น มันคือดวงทั่วๆไป general reading นะคะ มา ขอไพ่โอ้กันจ๋าระวังเรื่องของความเจ็บป่วยไม่สบายเราหมอนนอนเสื่อหมดกำลังใจ หมดแรงหมดใจอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยเนาะรู้สึกช่วงนี้มีอาการเหนื่อยค่ะ อยากพักอะนะคะ บางคนมีล้มหมอนนอนเสื่อเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรักษาตัวพักทั้งกายพักทั้งใจเลยนะจ๊ะกัน เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้นะคะ The Wheel of Fortune ทำไมเหนื่อย โอ้โห สิบไม้เท้าแบกรับอะไรไว้จ๊ะ โอ้ คิดถึงคนรักเก่าเหรอจ๊ะกันจ๋า <laughs> เออวะเอออาจารย์เอาพลังงานเดี๋ยว ขออาจารย์ดื่มน้ำนิดนึงนะ ขออนุญาตนะคะอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้แก่ทุกคนนะคะ ให้สร้างสร้างพลังงานสร้างแบบว่าจะได้มีพลังงานบวกๆที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคไพ่ใบแรกเป็นสี่ดาบจ้ะกันจ๋าสี่ดาบ มองถึงความเจ็บป่วยการล้มหมอนนอนเสื่อหมดแรงกายหมดแรงใจเหนื่อยอะเหนื่อยกันเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็พยายามดูแลสุขภาพร่างกายสุขภาพใจให้ดีระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะจ๊ะความเครียดถาถมเข้ามา บางทีก็ล้มหมอนนอนเสื่อเพราะปวดหัวปวดหัวเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย ควรระวังในเรื่องของจิตตก อารมณ์นั้นเครียดมากจิตตกมากอะไรแบบนี้นะจ๊ะ อยู่ในโหมดของรู้สึกย่ำแย่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะ เป็นคนมีค่า ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าโทรศัพท์ ค่าต่างๆมากมายก่ายกอง การเป็นคนมีค่าทีเดียวนะจ๊ะ อืม อยู่ๆก็มีคนมาขอความช่วยเหลือมายืมตังก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวคนนู้นก็มายืมตัง เดี๋ยวคนนู้นก็มายืมตังอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณบอกว่าบางครั้งในความรู้สึกของคุณนะอยากเดินออกไปจากจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เหมือนมีคนจะขอมาพึ่งพิง คนนู้นก็เอาภาระมาให้ ในชีวิตตัวเองก็มีภาระเยอะแยะแล้ว แต่คนนู้นก็เอาภาระมาให้ คนนี้ก็เอาภาระมาให้ ชีวิตฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน อารมณ์ประมาณนี้เหมือนเหนื่อย ช่วงนี้เกิดปัญหาเราสักในที่ทำงานเหมือนกันนะ มีปัญหาให้คุณต้องแก้ไข ลูกน้องอาจจะไม่ได้ทำ อาจจะไม่ได้ทำหรือ หรือทำตามคำสั่งได้ไม่ดีมีความใจร้อนช่วงนี้เกิดความใจร้อนนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลเอกสารสัญญามีการเซ็นเอกสารเซ็นอะไร มีลายเซ็นอะไรที่ต้องเซ็นออกไปก็ตรวจทานดีๆด้วย อาจจะเสียเปรียบในการเซ็นได้นะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราทุ่มกายทุ่มใจเรื่องการทำงานอ่ะ เหมือนพอทำงานไปเจ้านายก็ไม่เห็นค่าเลยเนาะ เหมือนเราทำงานเก่งขนาดนี้เราทุ่มขนาดนี้เจ้านายก็ไม่เห็นคุณค่าของเราได้ไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยจุงเบอะไรอย่างนี้ หรือบางคนมีงานเก่าๆที่เอากลับมาเอากลับมาที่ต้องทำงานเก่าที่ต้องสะสาง หรือคุณได้มีเกณฑ์ร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าต้องคอย control ต้องคอยควบคุม ต้องคอยดูแล เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ <laughs> เหนื่อยมากด้วยนะจ๊ะ มีคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ได้ลูกน้องใหม่ๆ ได้คนที่อายุน้อยกว่ามาช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ การลงทุนลงแรงอะไรไปเนี่ยก็ได้รับผลตอบแทนอยู่นะ เป็นคนมีใจที่ดีอ่ะ ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยหนักหน่อย แต่เดี๋ยวก็ผ่านไปจ้ะ เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไป คุณไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากหรอก แต่ว่าบางทีเหนื่อยกายแล้วแล้วสุขภาพไม่ดีเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องต้องกัดกุ้ม มีเรื่องต้องเบื่อหน่าย คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า บางทีอ่ะเราเราเจอเรื่องหลายๆเรื่อง ถ้าสภาพร่างกายจิตใจเราดีนะเราก็พร้อมที่จะพร้อมที่จะต่อสู้ แต่บางทีเจ็บป่วยเรื่องของสุขภาพด้วยก็ย่ำแย่เหมือนกัน ให้คุณโฟกัสในเรื่องของตัวเอง การการที่ดูแลตัวเองนะคะ อืม ทิศทางในความในการงานเนี่ยปัญหามีอุปสรรคมีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ได้รับการแก้ไขชีวิตมีดีมีร้ายค่ะ The Wheel of Fortune ทุกอย่างที่แบกรับเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปค่ะ รอนิดนึง รอหน่อย รอหน่อย มันจะกลับไปอยู่ในที่จุดจุดเดิม ช่วงนี้เป็นจังหวะเวลาของชีวิตที่ต้องแบกต้องรับต้องเหน็ดต้องเหนื่อย เดี๋ยวมันจะผ่านไป ขอให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำ คุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ก็โฟกัสแล้วเอาชนะกับอุปสรรคและปัญหาให้ได้ เรื่องของความรัก <laughs> มีใครเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้ไหม คน คนที่เดินจากไปเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่น หรือคิดถึงคนเก่า คนเก่ากลับมาไหมคะ มีคนเก่ากลับมาไหม ใครบางคนที่จากคุณไป ใครบางคนที่ห่างหายกันไปนาน หรือการคิดถึงการได้กลับไป ยังที่เก่าๆอยู่ในความทรงจำเก่าๆความรู้สึกเก่าๆ อยากได้แรงใจอ่ะเหมือนคุณคุณ ช่วงถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี้ยคุณเหนื่อยเนี่ยคุณจะมีคนมา support ในเรื่องของความรู้สึกเก่งจังเลยขยันนะเก่งจังเลยสู้ทนนะอะไรเงี้ยคุณอาจจะมีแรงกายแรงใจในส่วนส่วนนั้นแล้วแล้วพอตอนนี้คุณเหนื่อยแล้วคนคนนั้นที่เขาเคยให้กำลังใจคุณอ่ะเขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะคุณอาจจะคิดถึงเขาว่าโอ้มันเคยมีคนที่เคยให้กำลังใจเรานะเคยมีคนให้ทำให้เรามีแรงผลักดันนะซึ่งมันเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่คุณรู้สึกว่ามันดีมันสร้างแรงแรงผลักดันให้กับตัวคุณเองอะอารมณ์นั้นก็เลยคิดถึงคนนั้นนะคนที่เขาเคยให้กำลังใจเราคนที่เขาชมว่าเราเก่งคนที่เขาชมว่าเราสามารถจะบรรลุเป้าหมายได้อะไรแบบนี้นะคะ อืม ขอดูสีไม้เท้าของคุณหน่อยสิ บางทีอาจจะต้องไปโรงพักหรือขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะคนอื่นก็ได้นะคะ ช่วงนี้ระวังมีเกณฑ์ของการทะเลาะเบาะแว้งหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะความคิดเห็นที่บางทีอยู่ในวงประชุมเราคิดอย่างหนึ่งคนในวงประชุมคิดอย่างหนึ่งอาจจะเป็นคำพูดที่ใส่แรงๆใส่กันนะจ๊ะอารมณ์ประมาณนั้นให้ระวังตรงนี้คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกุมค่ะราศีกุมราศีตุลราศีกรกฎราศีเมษ นะจ๊ะคุณรอใครบางคนราศีเมษคุณกำลังรอใครบางคนอยู่ รอกำลังใจคนเก่ากำลังคิดถึงคนเก่าจริงๆนะ คุณกำลังรอคนเก่าอยู่บางครั้งอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าคนที่เคยเป็นความรักในความลับอืมคนที่คุยกันอยู่สองคนรู้กันอยู่สองคนคุณคิดว่าเขาเคยเป็นแรงผลักดันเนี่ยตอนนี้คุณคิดถึงเขาอยู่อารมณ์นี้ คุณยังไม่เคยลืมเขาเลยคุณยังรู้สึกถึง ความ อยากจะกลับไปอยู่ในอารมณ์ของตอนนั้นที่เรามีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน นะจ๊ะ คิดถึงเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเลย ล่วงเลยเวลานะจุดจุดหนึ่งแล้วก็เลยโฟกัสกับงานโฟกัสกับเงินซึ่งพองานก็มาถาโถมเข้ามาเงินก็ต้องใช้ภาระก็ต้องแบกแถมแย่ร่างกายสุขภาพแย่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกันใครกันที่คุณคิดถึงอยู่กันกันจ๋าคนที่คุณรักและคนที่คุณคิดถึงใครกันชีวิตเขาเป็นยังไงไปดูสิคะ ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เรียมเพลอเขาก็ไม่เบาเหมือนกันนะค่อนข้างมีหน้าที่การงานที่ดีมีอายุที่แตกต่างกันคุณกับเขาอายุต่างกันคุณแก่กว่าเขาหรือเขาแก่กว่าคุณก็ได้คนคนนี้ King of Swords เป็นคนตรงๆไม่หวานขวานผ่าซากพูดจาตรงไปตรงมาเป็นคนจิตใจแน่วแน่เป็นคนที่คุณกับเขาเคยทะเลาะกันแล้วจบกันไม่สวยเท่าไหร่หรือใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กันมาก่อน เคยจากกันไม่ดีจากกันไม่ดีแรงเพราะปัญหาและอุปสรรค เพราะคนอาจจะเป็นคนที่ อาจจะมีปัญหากับบุคคลที่สามที่สี่เข้ามาก็ได้ เขาชีวิตเขาเหรอ เออ เขาก็มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความสำเร็จเขาก็ไม่ได้มาด้วยกลีบกุหลาบ ยากลำบากกับชีวิตเหมือนกัน เขารอความก้าวหน้าในอาชีพ เขารออะไร เขาอาจจะเป็นเพื่อนเก่า สมัยเรียนเพื่อนเก่า คนเก่า เพื่อนเก่า เพื่อนร่วมงานได้ อืม เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะ ประมาณนั้น อ่ะ ไปดูซิว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณคะ เขาณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ The Hangman เนี่ยก็ยังรออยู่นะ ก็ยังรออยู่ทั้งนั้นที่รู้ว่าการรอนั้นก็ไม่สมหวังหรอก เขารู้ทุกอย่างแหละ ในความเป็นคุณ ในความเป็นเขา ในความเป็นตัวตนของกันและกัน คนคนนี้เป็นคนชอบทำบุญ ชอบให้ความช่วยเหลือ ชอบเป็นที่ปรึกษา เป็นคนใจบุญทีเดียวนะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยครอบครัวคุณรู้จักกัน หรือเคยเป็นครอบครัวกับคุณมาก่อนก็ตาม เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะ แต่เขารู้สึกถึงความเครียด เขาเดินจากไปแล้ว ตั้งนาน เขาเดินจากไปแล้ว แต่เขาก็ยังคิดถึงอยู่นะ เออ เขายังเฝ้ารอคุณอยู่เหมือนกัน แต่ก็รู้ว่าการรอนั้นจะไม่สมหวังหรอก แต่ก็ยังมีใจเล็กๆ หวังลึกๆ ว่าเรายังมีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนกันไหม มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันได้ไหม ก็ยังไม่เคยลืมคุณหรอกนะจ๊ะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นความผูกพันค่ะ เป็นความผูกพัน เป็นความรัก เป็นคนที่เขาไม่เคยลืม เป็นคนที่อยู่ในความทรงจำ เป็นคนที่ทำให้เขามีทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตา เป็นคนที่ทำให้เขาคิดถึง เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากเลยนะ บางคนผูกพันกันมาชาติอดีต เขาคิดยังไงกับคุณ เขายังไม่เคยลืมคำสัญญาหรือคำพูดของคุณ ที่เคยพูดว่าเราจะรักกันมั่นคงไปตลอด แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ไปตลอด อารมณ์นั้น เขาพยายามไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตเขาไม่ค่อยสบายนะ เหมือนชีวิตเขาอาจจะตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกัน มีความรู้สึกว่าเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน ร่างกายไม่ค่อยดีค่ะ สุขภาพเขาไม่ค่อยดีนะจ๊ะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นแรงผลักดัน เป็นความเจ็บปวด เป็นความทุกข์ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการอะไรกับคุณคะ The Empress มาจะไม่ต้องการอะไรหรอกมั้ง ต้องการการใส่ใจ ต้องการการดูแล ต้องการความมั่นคง ต้องการคนที่พูดจริงทำจริง อืม ต้องการความรู้สึกที่ตรงไปตรงมาต่อกัน คุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์ราศีกัน เขาต้องการความยุติธรรม ไม่ว่าที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือความยุติธรรม เช่นเขาคุยกับคุณก่อน เขาเข้าหาคุณก่อน เขาดูแลคุณก่อน แต่คุณไม่เคยทำ นั่นคือความยุติธรรมที่เขาไม่ได้ เหมือนเขาใส่ใจคุณ เขาก็อยากให้คุณใส่ใจเขา เขาทักคุณก่อนก็อยากให้คุณทักเขา เขาดีกับคุณ เขาก็อยากได้ให้คุณดีกับเขา อืม เขาอยากได้อะไร อยากได้ความสุข เขาไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณหรอก นะ แต่ในบางคนนะ ถ้าคุณ support กันนะ เขาก็อยากได้ตังค์ของคุณนะ ถ้าคุณดูแลหรือ support เขา ในบางคนมีเรื่องของการงานที่ต้องเอื้อต่อกัน เขาก็อยากได้จากคุณ ประมาณนั้น อืม ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกว่า เขายังคงรักคุณอยู่ แต่เขายังคงรักคุณอยู่ แต่มันดีแล้วล่ะที่เราสองคนได้จบกัน เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เป็นความสัมพันธ์ที่ขายฝันกันเท่านั้น ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขจริงๆเลย เราไม่ได้มีความ เขาอาจจะคิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะเติมเต็มกันได้ มันมีความสุข มันคาดหวัง มันตั้งความหวังไว้สวยหรูดูแพงดูดีดูมีความสุขแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย เหมือนคุณขายฝันกับเขาอะ เขาก็ตามความฝันคุณมาทั้งๆในความเป็นจริง มันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เลย ไม่ได้มีความสุข ไม่ได้รับความชัดเจน เป็นอะไรที่นานๆเจอกันทีนานๆพูดคุยกันที อืม มันเหมือน มันเหมือนความรักที่มันมีแต่ปัญหาและอุปสรรค มันเหมือนเรารักกันนะ แต่คุณไม่เคยทำอะไรที่เป็นรูปธรรมให้เขาเห็นเลย นะจ๊ะ อารมณ์นี้ คุณล่ะ ถ้าฝากบอกได้กันจ๋า กันอยากฝากบอกอะไรกับเขาคะ กันบอกว่ากันรออยู่นะจ๊ะ ใช่ กันยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่กันไม่ทำอะไร กันยังรักอยู่จ้า อย่าเดินจากความสัมพันธ์นี้ไปเลย มาอยู่ร่วมกัน มาสร้างฝันร่วมกัน มารักกันเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ คุณยังมีความฝันร่วมกับเขานะ คุณขายฝันเขาหรือเขาขายฝันคุณไม่รู้ว่า แต่ความฝันนั้นมันพังทลาย แต่มีใจที่รักกันและมีใจยังต้องการกันและกัน แต่ไม่พูดกันหรอกนะจ๊ะ ก็รอไปนะจ๊ะ เพราะว่ารักแต่ไม่พูด รักแต่ไม่แสดงออก ต้องการแต่ไม่ทำอะไร แล้วมันจะได้ไหมล่ะ อารมณ์นี้ อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยจ้ะ ไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ ไพ่แนะนำให้กับกันหน่อย ไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณคะซะมือปืนโอ้ ผ่านไหมคนนี้ผ่านสำหรับคุณแล้วคนนี้คุณตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าคุณรักเขาจริงๆคุณฟันธงคุณหนักแน่นคุณบอกว่าคุณรักเขาคุณทำอะไรเพื่อเขาหรือยัง ไพ่บอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักความสุขมีไม่นานค่ะ ความสุขที่มันเข้ามามันรู้สึกอิ่มเอมใจมันเกิดความรู้สึกในใจที่มีไม่นานนะจ๊ะ คุณหลงไหลได้ปลื้มเขาหลงคุณหรือคุณหลงเขาไม่รู้หรือต่างคนต่างหลงกันไม่รู้ว่าในเรื่องของเซ็กเพศรสอารมณ์ยังหลงกันอยู่เลยยังหลงไพ่บอกว่ายังหลงพระคุ้มครอง เหมือนคนโดนของเลยเนาะ คุณกำลังทำใจหาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติด ปีกบิน อยากได้ความรักครั้งนี้ถ้าอยากได้อะไรก็ต้องลงมือทำถ้าคุณไม่ลงมือทำความรักนี้ก็ไม่ได้หรือให้ดูด้วยว่าสถานะความรักความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความรักที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรมไหมถูกต้องถูกใจแต่ไม่ถูกต้องหรือเปล่าถูกใจหลงไหลแต่มันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า นะจ๊ะรักติดปีกบินความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดยังทุกข์อยู่นะปั้นดินเป็นดาวอุ้มชูรักสามเศร้านะจ๊ะมันแก้ปัญหาตรงไหนได้คุณอาจจะมอบอกมอบใจให้ใครบางคนไปหรือเขาอาจจะมอบอกมอบใจให้คุณไปแล้วแต่มองถึงเหตุผลในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์ที่มีคนสามคนคุณก็ต้องทำและคุณจะต้องเลือกว่าควรจะอยู่ณจุดจุดไหนในความสัมพันธ์นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอท ไซ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ